อยากจะบอกว่าฉันมีเพียงความรักอยู่เต็มหัวใจ
โคตรใหม่
อามิก reaction หากชอบอย่าลืมกดไลค์หากใช่อย่าลืมกดแชร์และถ้าหากว่ารักแล้วแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับไปดูกันเลยครับ bro
รอยัง <laughs> โอเคครับผม สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้กับผมอามิก Reacts วันนี้เรามาดูกันว่า Reacts วันนี้คือเราจะ Reacts เพลงอะไร เพลงแรกใน EP อันตุยใน EP ตุยใน EP แรกของเรานะครับผมนะก็คือเพลงนี้เลยนี่ฮะก็คือเพลงอะไรครับผมเพลงเพียงรักนั่นเองนะครับผมนะที่มาจาก The Voice Thailand นั่นเองนะครับผมซึ่งการแข่งขันเนี่ยดุเดือดมากๆนะครับผมใน The Voice ซีซั่นนี้นะครับผมนะซึ่งปี 2024 นั่นเองนะครับผม <laughs> ผมเนี่ยจากใจเลยนะผมฟังมาแล้วและฟังมาแบบว่าโอ้โหแบบว้าวจัดเลยอยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนได้รู้จักกันมากกว่าเดิมนะครับผมเอ้ยนี่ครับผมนะเป็นยังไงไปดูกันมาเริ่มกันเลย
สนับสนุนโดย
นี่ครับผมเสียงต้องสุดขอบอกเลยว่าเพลงนี้ผมชอบมาก <laughs> ขอขัดนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะไม่ขัดแล้วนะครับผมเพราะว่าจะได้ฟังกันยาวๆนะครับเพราะเพลงของเขาเพราะจริงนี่ก็ผมนะเพลงเพราะและคนก็ร้องเพราะด้วยและร้องดีด้วยผมชอบเขามากนี่ฮะไปกันต่อ
ยืนอยู่คนเดียวฉันเปล่าฉันเปลี่ยวหัวใจฉันยืนอยู่คนเดียวได้ยินไหมฉันเหงาหัวใจเหลือเกินและฉันคงจะทนต่อไปอีกไม่ไหวคงต้องมีใครมาดูแลหัวใจมันทนต่อไปอีกไม่ไหวอยากจะบอกว่าฉันมีเพียงความรักอยู่เต็มหัวใจ
โคตรใหม่
อยาก มีใครจะมารับเอาไว้
เฮ้ยโอ้โห โทษทีโทษที
คงต้องมีใครที่ต้องการฉันเปิดไว้ในหยิบยื่นหัวใจ คงต้องมีใครที่ต้องการฉันที่จะรักที่จะรัก อยากรัก อยู่เต็มหัวใจ และอยาก
โอ้โหการแสดง
จะมารับเอาไว้ แต่ฉันมีเพียงรัก
โคตรสุด
อยู่เต็มหัวใจ
เกินไปพี่กราบเลยกราบงามๆพวกนี้
และอยาก มีใครจะมารับ
โอ้โห
ยืนอยู่คนเดียว ยืนอยู่คนเดียว ได้ยินไหม
โอ้โห ปรบมือรออะไรอ่ะปรบมือสิครับ โคตรสุด จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยเพลงนี้เป็นเพลงของ Silly Fools นะซึ่งผมเนี่ยก็ชอบมากๆใช่ผมเนี่ยชอบมากๆและผมดูอยู่ตลอดไม่ได้ดูอยู่ผมฟังอยู่ตลอด <laughs> นี่ครับผมนะคำพูดคือแบบว่าเป็นไรก็ไม่รู้ช่วงนี้เป็นเอ๋อนะฮะก็นี่เลย โคตรเพราะเพียงรัก Silly Fools แต่อันนี้เพียงรักคือแบบฉีกมาจากต้นฉบับเยอะมาก นี่ครับผมก็ของคุณเอกนะฮะของพี่เอกนี่ครับผมนะสลิปแป้งชิปสลิปชุบแป้งทอดของเราไม่ใช่ดิสลิปแป้งชิปเฮ้ยสลิปนั่นแหละ โคตรสุดเดี๋ยวเพลงต่อไปจะเป็นเพลงอะไรทุกคนก็คอมเมนต์ไว้ได้นะครับผมแต่ว่าเพลงนี้คือแบบ อยู่ในความทรงจำไม่ลืมแน่นอนไม่ลืมแน่นอนใครที่แบบว่า เอาง่ายๆป่ะ สำหรับใครที่อยากฟังเพียงรักที่แบบว่าแหวกแนวจากต้นฉบับไปเลยอ่ะผมแนะนำเลยของคุณเอกนี่เอก The Voice Thailand ซึ่งการแข่งขันเนี่ยจบไปแล้ว อย่างที่ผมพูดไปเลยว่า The Voice Thailand เนี่ยจบไปแล้วแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมมา react ทีหลังนั่นเองนี่ครับผมอ่ะนะฮะก็วันนี้รู้สึกยังไงบ้างแบบโอ้โหรู้สึกยังไงสามารถคอมเมนต์ได้นี่ครับผมนะแต่ที่แน่ๆโคตรชอบ ตะโกนดังกว่านี้ไม่ได้เพราะข้างห้อง นะครับผมเราต้อง เบานิดนึง <laughs> แต่ไว้อีกหน่อยผมเอาเสียงซับมาเจอกันแน่นะครับผมนะครับผมนะ react แบบว่าถึงรสชาติมากกว่านี้แน่นอนนะฮะใครอยากให้ react อันไหนต่อเมนไว้เลยครับผมโอเคนะส่วน EP นี้อันนี้เป็น EP แรกและ EP เริ่มต้นของผมและผมจะมารอดูว่าเฮ้ยมันโอเคหรือเปล่าถ้าโอเคยังไงผมทำต่อแต่ถ้าเกิดไม่โอเคทำต่อเหมือนกันฮะ นะครับผม <laughs> ดื้อ <laughs>
และฉัน
อามิก React ขอ
จะทนต่อไปอีกไม่ไหว
จบ EP แรก
คงต้องมีใครมาดูแลหัวใจ
เพียงเท่านี้ครับ
มันทนต่อไปอีกไม่ไหวอยากจะบอกว่าฉันมีเพียงความ
โอ้ สุดเกินโอ้โหพี่เอกเลย พี่เอกเราก็ ฉันมีเพียง
รัก
เอ้ายังไม่ได้ลงเหรอ <laughs> แป๊บ